คนขี้อิจฉาดูไม่ยาก ส่วนมากมักมีนิสัยแบบนี้ 1. ดีใจเมื่อเห็นคุณล้มเหลว ในเวลาที่คุณกำลังล้มเหลว เจอกับผู้คนมากหน้าหลายตาที่ผ่านเข้ามาในชีวิตคุณ แต่บางคนก็ซ้ำเติมคุณให้จมดิน คนแบบนี้แหละที่เรียกว่าคนขี้อิจฉาตัวจริง ถ้าเราลุกได้เมื่อไหร่ก็ไม่ต้องไปเอาคืนเขา เราก็อยู่ในที่ของเราไป ปล่อยเขาไปตามทางของเขาเถอะ อย่าลดตัวไปยุ่งกับเขาเลย 2. ดูถูกทุกความสำเร็จของคุณ พวกเขามักจะสบประมาทคุณในทุกเรื่องที่คุณทำสำเร็จ และคุณไม่ต้องไปสนใจพวกเขาเลย แม้พวกเขาจะทำตัวเสียมารยาทแค่ไหนก็ตาม เราจงทำในส่วนของเราที่ทำได้ก็พอ แล้วพวกเขาจะแพ้ความมุ่งมั่นในสิ่งที่คุณทำ 3. ชอบเลียนแบบคนอื่น พวกเขาอยากได้อยากมีในสิ่งที่คุณมี พวกเขาจะทำทุกอย่าง แม้กระทั่งในเรื่องของความเป็นตัวคุณ การแต่งตัวและพฤติกรรมที่เลียนแบบคุณ ทำเหมือนคุณทุกอย่าง แม้กระทั่งแนวคิดในการใช้ชีวิต แต่ยังไงซะ คุณก็ไม่ต้องไปสนใจ เราแค่รู้ว่าเราทำอะไรอยู่ก็พอ ทำตัวเองให้ดี อย่าไปสนใจอะไรมากนัก 4. วิจารณ์แต่คนอื่น พวกเขามักจะวิจารณ์คนเห็นต่างไปทั่ว แบบที่ไม่ย้อนมองตัวเองเลยสักนิด และถ้าคุณประสบความสำเร็จขึ้นมา คุณจะเจอกับคนประเภทนี้เยอะเลย แม้คุณจะดีเลิศเลอแค่ไหน คุณก็จะเจอกับคนที่คอยจับผิดคุณอยู่เสมอ เรื่องแบบนี้มันไม่มีใครหนีพ้นเลยจริงๆ 5. วันที่คุณมีความสุข พวกเขาจะไม่อยู่ข้างคุณ คนประเภทนี้จะทำตัวเฉยเมย จะไม่ยินดีหรือดีใจกับคุณแม้แต่น้อย ในตอนที่คุณมีความสุข แต่ว่าพวกเขาจะตัดสินใจแสดงออกในทางตรงกันข้าม เพราะลึกๆ เขาอิจฉาคุณนั่นเอง 6. เสแสร้ง ไม่จริงใจ ต่อหน้าก็จะชื่นชมคุณเป็นอย่างดี แต่พอลับหลังก็นินทาเราให้คนอื่นฟัง พูดถึงเราในทางที่ไม่ดี คนพวกนี้ถ้าคบไปก็มีแต่จะเปลืองเวลาชีวิตเปล่าๆ